สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็ นะครับจะมารีวิวมีดนะครับ พอดีซื้อมีดมาใหม่นะครับ เป็นมีดของ ช่างเพียรนะครับ ช่างเพียร ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันนะครับ มีดช่างเพียรนะครับ เห็นพี่น้องมักเบิ่งมีดช่างเพียรครับ ที่ผมถ่ายคลิปไป คลิปที่แล้วเป็นเป็นมีดตลับลูกปืนเนาะช่างเพียรสิบสองนิ้วนะครับ ตัวนั้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมค่าส่งครับ แต่ตัวนี้บ่แม่นเหล็กตลับลูกปืนครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ เป็นมีดโต้กันปลายตัดนะครับ ก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดนี่เด้อครับ ให้เฮาได้นำเสนอคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังได้แย่งกันต่อไปเนาะ ครับผม เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลากลับมาเบิ่งเลยครับ มีด มีดอิโต้ ปลายตัด นะครับ ของช่างเพียรครับ ครับ ก็ เป็นเหล็กแหนบด้วยครับ ผมได้มาวังสองสามมือเลยครับ แต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายคลิป บ่ทันได้ไปฟันหยังจักอย่างดอก เดี๋ยวสิเอาทดสอบฟันให้เบิ่งมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งรายละเอียดมันก็ครับ บ่ทันบอกราคาครับถ่ายๆสิบอก รายละเอียดเป็นมีดโต้ครับ เป็นมีดโต้นี่ความยาวใบนะครับ ความยาวใบนี่สิบเอ็ดนิ้วครับ สิบเอ็ดนิ้ว จากใบจนสุดสิบเอ็ดนิ้ว บ้องนี่ยาวหกนิ้วครับ รวมกันกับเป็นสิบเจ็ด เป็นสิบเจ็ดนิ้วเนาะครับ เป็นสิบเจ็ดนิ้ว ส่วนที่หนาไอ้ส่วนที่กว้างที่สุดก็คือ สองนิ้วหกหุ่นครับ
แม่ครัวโทรมา
หรือว่าเจ็ดเส้นนะครับ เจ็ดเส้นนะครับ ไอ้ เจ็ดเซนติเมตรเนาะครับเนาะ ส่วนที่หนาผมวัดตรงกลางประมาณเอากลางๆเลยครับกลางๆก็คือหกมิลครับ หกมิลเนาะครับเนาะ หกมิล นะครับ ก็ ส่วน ป้ายก็สิประมาณจัก สามสี่ มิลนั่นแหละครับ แต่ว่าส่วนกกมันก็ประมาณเจ็ดแปดมิลนะครับ ไหลเลี้ยวป้ายเนาะไหลเลี้ยวป้ายนะครับ ก็ น้ำหนักมีดนี่ก็หนักพอแล้วอยู่เด้อครับ ผมสั่งมาหนึ่งนี่ นะครับ เดี๋ยวสั่งอีกรอบก็ได้ครับ หกร้อยแปดสิบกรัมครับ หกร้อยแปดสิบกรัมนะครับ มีนี่นักหกร้อยแปดสิบกรัมนะครับ หกร้อยแปดสิบกรัมนะครับเป็นมีดช่างเพียร ศรีสะเกษกันเอง บ่ต้องเกรงใจกันนะครับ ที่นี่ราคาครับ ราคานี่นะครับ ห้าร้อยบาทครับรวมส่งนะครับรวมค่าส่งพร้อมแล้ว ห้าร้อยบาทครับบ่มีกระดาษว่าสิตัดให้เบิ่งแต่ว่ามันก็ มันบ่แม่นมีดตัดกระดาษนะครับมันก็คงสิบ่ขาดปานใดดอกว่า เดี๋ยวสิลองปาดกระดาษเบิ่งว่ามันเป็นจังได๋บ่คันเคยลองปาดกระดาษเลยแต่มันมีดผ่าเนาะมันสิปาดได้ขาด บ่ขาดแล้วครับมีดผ่าเนาะเขาบ่ได้เฮ็ดคมมาให้บางพอสิปาดกระดาษขาด นะครับ เขาเฮ็ดคมให้มันซับนะ <laughs> เอาไว้แต่ซับเอาไว้แต่ฟันนะครับเนาะ ก็ นี่แหละครับสเปคคัด คัดขาวมาเลยครับคัดขาว คมกะ ดีในระดับฟันครับบ่แม่นระดับปาดกระดาษเนาะส่วนระดับปาดกระดาษมันต้อง ไปรับ หินที่ละเอียดกว่านี้เนาะ เนาะครับ หนักเติบด้วยครับหกร้อยแปดสิบกรัมเกือบเจ็ดขีดครับ หกร้อยแปดสิบกับหกขีดกว่าแล้วกับแปดสิบกรัมเนาะ ตัดกระดาษบ่ขาดเลยครับวันนี้ มันยุ่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เฮาสิไปลองฟันเบิ่งนะครับ เฮาสิไปลองฟันเบิ่งมันสิดีปานใดเนาะ มา ไปฟันเบิ่งครับบัดนี้ บองฟันเฮา บองเก่านี่เลยครับ นี่ เดี๋ยวปรับมุมกลมลงจังหน่อยเฮ้อ อืม สิลองฟันใหม่ ไม้ไผ่ อันนี้ไม้ไผ่ผม รู้สึกว่ามันเป็นไม้ไผ่มันอ้วน้ำครับ มันใหญ่แต่ว่ามันเบามันบ่หนักครับไม้มันเป็นแป้งลองฟันเบิ่ง เป็นจังได อือหือมันหักครับ ชัว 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 บ่หารฟันแห้งยันฝงใส่ตาครับ ชัว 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 ถือว่าคมครับ คมแห้งเลยครับคมแห้งคมดี คมดีเลย เอา ชัว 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 ไม้ไผ่นะครับ เสียดายไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ดีๆหมอดเจาะถิ่มหมดครับ หมอดเจาะครับห้อยหมอดเจาะ หมอดเจาะเดี๋ยวสิฟันให้เบิ่งตัวนี้ปุ๊ ชั่ว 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 ฟันมังคอแล้วครับโอ้ สู้กับ สู้กับไม้แข็งได้ดีครับนี่ ว่าเสียไปไว้ให้คนเฒ่าใส่งานครับ หรือว่าเสียไว้ใส่เจ้าของเพราะว่าผมมีอยู่ มีด มีดเล็กเนี่ยผมมีมีดพาโตเนี่ยผมมีอยู่สองอัน อันหนึงเป็นของช่างสมคิด ซื้อมาโดนละตัวนั้น ประมาณ หกเจ็ดปีแล้วตัวนั้นหกปีกว่า โอ้หมอดกินขากเลยครับ ชั่ว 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 ชั่วเอาโอเคครับ ทดสอบมีดครับ โอเคครับ ไปลองฟันมาเบิ่งแล้วครับกะ คมดีอยู่ครับ <laughs> คมดีครับ มีดช่างเพียรครับ พี่น้องชอบเบิ่งคลิปช่างเพียรผมก็เลย เอามีดช่างเพียรมารีวิวให้เบิ่งเลยครับ มีดผ่าโต้นะครับสิบเอ็ดนิ้วเด้อใบสิบเอ็ดนิ้ว ด้ามบ้องบ่แม่นบ่แม่นด้ามกันนะครับบ่มีไม้บ่แม่นด้ามไม้เด้อด้ามบ้องเหล็กนะครับ ความยาวสิบเอ็ดนิ้ว ด้ามหกนิ้ว รวมกันเป็นสิบเจ็ดนิ้วครับ เนาะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ห้าร้อยบาทครับรวมค่าส่ง ห้าร้อยบาทเนาะ ซื้อจากช่างเพียรเมืองศรีสะเกษศรีสะเกษอำเภอเมืองครับ ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันเด้อครับมีหยังก็ ถ้าอยากได้อยากได้ก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปได้เนาะ อยากได้เบอร์โทรหรือว่าอยากได้เพจช่างเพียรก็ ไปหาเบิ่งนะครับ ผมก็มีเบอร์โทรอยู่ครับเพราะว่าผมซื้อผมเขาก็ให้เบอร์โทรไว้อยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family เด้อครับเด้อ ให้เฮาได้ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับต่อไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มารีวิว มีดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับมีดช่างเพียรว่ามันดีปานใดนะครับ มีดแต่ละช่างก็ดีต่างกันเนาะบางช่างก็ ดีบางช่างก็ พอปานกลางบางช่างก็คมดีใส่ดี มีดผ่าผมก็ใส่มาสอง คนนี่แหละที่ว่าดีก็คือของช่างเพียรกับของช่างสมคิดนะครับ ช่างคนอื่นก็บ่ทันได้ซื้อหรอกครับเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าช่างมีชื่อเนี่ยเพิ่นก็ขายแพงครับ มีชื่อระดับประเทศจั่งซี้เพิ่นตีมีดตีหยังแข่งตีมีดขายนำเพิ่นก็ ถ้าเหล็กแหนบเพิ่นก็สตาร์ทเป็นพันขึ้นครับ ก็เลย บ่หารบ่ทันมีเงินซื้อก็เลยซื้อของที่พอมีเงินซื้อนะครับช่างเพียรนี่แหละมีเงินซื้อกับช่างสมคิดเนาะครับตอนนี้ ใช้ดีครับใช้ดีครับ โอเคครับ เอาซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจน้องข้าวหอมน้องผักกาดครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายบ๊ายบายธกสบ๊ายบาย